ฮัลโหลโม
โมทำอะไรอ่ะ โมมันยังไม่ได้ล้าง มันยังไม่ได้ล้าง โอ้โหโคตรดื้อ
นี่พ่อจะทำอะไรคะ
แกงจืด
โอ้กาเจบ้าวายยาย อ่ะ นี่นี่นี่ไปดูกัน
ไม่หลบหน่อย
พี่ตาทำอะไรอยู่เธอคะ
โมมันต้องไปเที่ยวแล้วนะ
ใช่
แม่ล้างหมดเลยนะเนี่ย
ใช่
อ๋อ
คนเยอะ
พี่ต่อ หนูลืมไปพี่ต่อไม่
อะไร
พี่ต่อไม่ต้องล้างค่ะหลุมสีชมพูอันนี้ เพราะหนูหยิบมาจากอันเนี้ย
ไหน
เนี่ย
เอาว่าทำไมทำแบบนี้
ไม่เป็นไรสะอาดจ้ะ
มันแค่หัวเล็กๆไง
พ่อปาดแครอทโซ่
โป๊ะเอาแครอทมาฝาก
พ่อตะไคร้ขอปากหน่อย
ไม่ได้เดี๋ยวแทงมือ
หาแล้ว
เป็นไง เดี๋ยวดูเทพนะ
ไม่เห็นสละเลย
นี่เบิงหุ้ยพูดแล้วเขาทำเป็น
สับให้หมดไปเลยพ่อ
เป็นไง
หน้าคนนะคะ
หน้าคนที่ชื่อแตง
โอ้ย สับประหลาด
พ่อจ๋าทำไมสับอ่ะพ่อทำไมต้องสับผักด้วย
อ้าว
เอ๊ะเอ๋
กิน
นี่พ่อ
ทำไมต้องจีด้วย
อันนี้ต้องเอาไปล้างก่อนไหมหรือพ่อล้างแล้วเหรอ
ล้างแล้ว ดูดิน้ำยังชุ่มอยู่เลยเนี่ย
พ่อขอหาหน่อย
ไม่ได้
ง่ายน้ำเข้า
อันนี้แม่ไม่ชอบกิน
เห็นกล้องไหมเนี่ย กล้องสั่นขอโทษด้วยนะคะ
กล้องค้าขอโทษด้วยนะสั่น
ขอ
แต่ดวงดวงเจอของจริง
นี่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 
พ่อจะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ดูเขาจะทำอะไร
ตู้หู
ตู้โห่
หลบกันเร็ว
ต่อหอเต้าหู้นี
เป็น่ไงเนียนกริปเสร็จ
กันไหม
โหอันนี้ยังไม่นี่เลย
ยังไม่สุก นี่พ่อหั่นเสร็จแล้ว
เฮ้ยมันไทยเอาเดี๋ยวไม่ต่อเหรอ
ก็เต้าหู้หั่นเสร็จแล้วหมูยังแช่อยู่เลยอะ
มาเร็ว ใช่ หมูมันไอ้นี่มากเลย
แข็งอะ
ใช่
ถ่ายได้
เห็นกล้อง
พี่ต่อ
โอ๊ยอะ
แตงไทย
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ลบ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  ตะกร้าถ่ายได้หน่อย
เอาอะไรพี่ต่อแตงไทย เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่เสร็จ
ตะกร้าถ่ายได้เลย
เอาไปให้พี่ต่อเร็ว
นี่นะคะเรายังไม่ได้อาบน้ำเลย
บ่าไปกัน นี่พ่อได้ไหม อันนี้คือกระดูกหมู ตอนแรกนึกว่าเป็นเนื้อหมูนะ
เอามาทอด เอามาทอดอันนี้
เอามาตุ๋นได้ไหม
ก็ทำแกงจืดแล้วไง
อ๋อ
ทำการฝึกเขา
โอ้ย
ว้าย
เย็น
ฮะให้หนูช่วยปะ
มันเย็นมันออกไม่ได้หรอกขนาดพ่อยังออกไม่ได้เลย
พ่อต้อง พ่อต้องเอามีดมาสับ
ดูดิ
สับได้ยังไงเล่า
ได้
แต่เนื้อเขาเยอะอยู่นะ
พ่อพ่อ
โอ้โห เย็นไปใหญ่
พี่ต่อถึงไหนแล้ว
ยังไม่ถึงไหนมากเท่าไหร่หรอกนะ แต่ก็พอได้อยู่โอ้
ว้าว
โอ้
นี่
โอ้
จานน้อยมาก <laughs> สีหน้าคนทำผิด ไม่เป็นไรอุบัติเหตุ
คือเหยียบแต่ไม่อะไรเหอะมันเหลืออยู่เดียว
เกิดขึ้นได้
อยู่นิดเดียวละ
สไลด์ห้าบาทมีไหม
ยังไม่ทันได้ล้างท้องเท่าไหร่
เก๊กายกายใครทำอะไร พูดสิชีดชีดพี่ถ่ายคลิป พี่ถ่ายรูปนะ อ่ะหนึ่งสองสาม
แม่ตาอาสามตา
หนึ่งสองสามพูดสิชีด
เจ็ด
พอพูดชีด
ฉีด
พูดชีด
ชีส
อ้าว ชีดนะคะ ไม่มีใครถ่ายรูปให้เราเลยอ่ะ ก็ถ่ายเองไปเลยสิ ชีด
มันเยเกอร์
ร้อง
รักแม่ชอบปะอาเนียนเหลือแค่นี้
หนาแล้วก็ร้อง
ลงหม้อไปหมดแล้วซูมหน้า พ่อขอหมักได้ไหม พ่อถ่ายให้หนู
ไม่พ่อหมาเอง
ไม่หนูขอขยำ
ไม่เอา มันแข็ง
อื ม
มา
อันนี้เขาเรียกว่ารสดออีดี
ถ้าขอลองกินหน่อย
นะ
ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าชู
ชิมได้ไงเหรอ รส
นิดหน่อยพอ
พ่อขอทำได้ไหม
ไม่พ่อทำเอง
อ้าว
นี่เขาเรียกว่าน้ำมัน หมดแล้ว
อ้าว
อันนี้เขาเรียกว่าซีอิ๊ว พอแค่นี้แล้วก็
หยำ
โคเลเหอะ
โอ้ย้ำหน่อย พ่อขอย้ำได้ไหม
โอ้ยไม่ต้องหรอก
หนูไม่ได้อยู่ในคลิปเลยอ่ะ
ก็วันนี้แม่ไม่ได้มาถ่าย เองก็ต้องเป็น
ดูสิแกจะอร่อยแค่ไหน
ใส่เผาอากอ กระทะ กระทะตะหลิว
ไม่มีครับมันไล่หมดแล้ว ว่าจะถอด
ชูยาย
ยายชู
มา
มา ใส่ผัก ใส่ผัก
ใส่ผักโลด อันนี้ก็เรียกว่าผักกาดใช่ไหม
ผักกาด
กาดผัก
ผักกาด ผักกาดหอม
ผักกาดขาว
นี่
พอ เดี๋ยวเค็ม
แต่เค็มเหรอ
นี่ไงทุกคน
ข้าว่าแล้วทำไมเราไม่เคยเห็นว่า
ไป
บีบน้ำมะมะนาวแบบสวยงาม
นาวมะ
มะนาว
ขอปี
แห่
เนี่ยเดี๋ยวแสบมือ เดี๋ยวต่อไปต้อง
เดี๋ยวก็ไปสีตาอีกอวย <laughs> เปรี้ยวมาก พ่อ
โคเล
ทำหน้าบึ้งเหมือนแตงโมหน่อย <laughs> ทำหน้าตลกเหมือนแตงโมหน่อย <laughs> ไทยทำเหมือนแตงโมแบบนี้หน่อย
โคเล
ก็ดูให้พี่ตาหน่อยนะคะ
คนเลยคนเลยคนเลย
พี่ต่อพี่ต่อ
แล้วก็เออก็ไม่ต้องถ่ายตูดพ่อ
เอาไปล้างให้หน่อย
ได้ครับ
เฮ้ย ต้องปอกก่อน
ปอก
ปอกกัน
ได้เลยได้เลย
ปรอกปรอกปรอก
พ่อหอมมากแล้วให้ดอนตัวหมูอ่ะ
เฮ้อพ่อหนูไม่ถึงอ่ะ
เออใช่ยายก็มาไม่ถือแต่ได้ให้นอถูนะได้ให้นอถือ
พี่ถ่ายไม่ถึงอาบเนี่ย
แต่ละให้ อ๋อ
ออก
ขอดูหน่อยคิดดูนี่ถ้าขอเราหาหน่อยดิ
เดี๋ยวลองโดนไอ้นั่นหก
ขโมย
ความแบบความถ่ายนะ ในกล้องทุกคนอาจจะแบบสวยอยู่ใช่ไหม แล้วตัดมาที่หนูตอนถ่ายนะ
โอ้โห
ไม่เห็นขาเลย
กวางกวางไม่ได้เห็นพ่อเลยใช่ไหม กวางเอามือถืออะไรนะ
เห็น
ถือเนี่ยเนี่ย
โอ้ยพี่ต่อนิ้ว
ใช่แต่กวางต้องถือแบบนี้ถือแล้วมันแทงให้มันเห็นมุมมองเลยอะแล้วกวางก็จะได้รู้เออ แต่ว่าไม่เห็นตะกร้า
เห็น
ดีมาก
ได้แค่นั้นพ่อทำไมมันได้
เป็นไงยืนบนเก้าอี้เลย เป็นไงทุกคนเฮาเจ๋งไหม
จะให้ขอถอดถูเท้าก่อน
น้ำมันร้อนอย่างนั้นอะ
ร้อนอย่าง
พี่ต่อ
พี่ไม่กล้าเอามือไปจุ่ม
เฮ้ย ใครเขากล้ากันหลายบ้า
พี่ต่อบ้าเปล่า
พี่ต่ออะ
เออใช่พี่ต่อบ้านไม่ได้
เห็นในคลิป เห็นในคลิปช็อต YouTube
อืม
เอาใส่
เอาใส่อะไรอะ
เอามือไปใส่ในน้ำมัน
ไม่ใช่บ้าน
โอ้โห แล้วถุงเท้ามาวางไว้ข้างบนไปใส่ตะกร้าเลย
โอ้ยคุณเลียวโอ้ยโตะกับเขานี่บ้า
มา
โอ้ยโตะกับเขาเป็นโตะว่างถุงเถาเด้อท่านผู้ส้ม
พ่อใส่ตัวไหนอ่ะ
ถัง
หาเพื่อสักค่ะ
เออ
ว้าวหาวชื่อหาวชื่อ
สุดท้ายตูด
อร่อยมากเลยพี่น้อง
แต่ใครรู้หนักตาไหม
นี่น่ากินไหม
มาเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้
นี่
เป็นไง
เป็นไงทุกคน
beautiful ไหม นี่ เดี๋ยวโคให้ดู
beautiful นี่ พ่อชูขึ้นมาดูหน่อย นี่เป็นไงทุกคน
เป็นไง สวยไหม
ว้า
สวยอะ่ะ
ว้า
เออ
เป็นอะไรได้
มา
เราใส่จานแล้วก็แช่ตู้เย็น
ขอโทษด้วยที่ไม่ค่อยมีแตงกวาอยู่ในคลิป
เพราะว่าพี่กวางถ่ายคลิป
เป็นไง แต่ก็เห็นมือเห็นไม้อยู่นะ
โอ้ หอมมาก แต่ใครเดี๋ยวผมลวกเข้าไป
กระดูกหมู
กระดองหมอ เออ เออ
ว้าว เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อะ
บนนี้
อ่าพี่ต่อถ่ายนะคะ พี่ต่อถ่ายโอ้
แต่กวาบอกอยากเข้ามาอยู่ในกล่อง
มาเอาแตงกวาแช่ตู้เย็น
ถ่ายหนูไปแช่ตู้เย็นหน่อย
กว่าเอาไป
เอาแตงกวาไปแช่ตู้เย็นกัน
โอเคปะ
ถ้าหายให้กินนะคะอืม
เหรอ
อืมนะ
อ่ะ เอาแช่ตู้เย็นเลย
มา อ่ะ เอา
อะไร
ไม่มีที่แช่
อืม
ที่ไม่ว่างเหรอ นี่ตู้เย็น ใส่เข้าไปนี่มา
โอ้โหโหกินได้แล้วกินได้แล้ว
ต้องรออีกนาน
ใกล้ได้กินแล้วอีกนานว้าว
เกา
ไปหัวอะคนเกาหัว
เนี่ย
โอเค
ได้ก็พร้อมแล้ว
ดู
ดู
ยังไง กระดูก
ฟื้อกระดูกหมูตอน
ดูตาหน้ามันดิ
ที่โครงอ่อน
พ่อเอาใส่จานเลยไม่ต้องรออะไรพ่อทำไมไม่ใส่ถ้วยอ่ะเดี๋ยวก็โหลจานนะ
ไม่โล
ไม่โลหรอก
รอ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 
โอ้โหน่ากินแบบมาก ๆ เลย
พ่อเหลืออีกเยอะนะ
น่ากินนะ
นี่เป็นไง
หนึ่งกิโลเต็ม ๆ เลยเนี่ยนะ
ว้าว
พ่อจ๋าน่ากินมาก
น่ากินไหม
น่ากิน
อุ้ยพ่อเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
พ่อทำไมเราไปที่วางเลย
พ่อ ไปดูตอนตักข้าวปะ
รีวิวกันนะคะ
นี่
น่ากินมาก
พี่ตักกินก่อนแล้วกัน
อันนี้เป็นอะไร ตังให้กินอะไร
มะม่วง
นี่ อันนี้เป็นผัดข้าว
น้อง
อันนี้เป็นอะไรตังไทย นี่แกงจืด
เป็นอะไร
อันนี้เป็น
เออจืดเหมือนกัน
หมูทอด ของพี่เต๋อก็กินเลยนะ
อืม
นี่ ของหนู นี่โอ้ยถ่ายมือเดียวแล้วกัน มีอันนี้จะเป็นแกงจืด อันนี้เป็นหมูทอด อันนี้เป็นเออที่เขารู้กันนะ
มะม่วงด้วย
ข้าวแล้วก็ อันนี้เป็นมะม่วง นี่นี่ อันนี้เป็นมะม่วง
อืม
ป่ายกิน.